สวัสดีครับ ผมชาลี คำภีรภาพนะครับ Senior Solution Architect จากทาง VMware ประเทศไทย อย่าลืมมาพบกันวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2023 กับงาน Digital Trends 2023 นะครับ Lesson and Learn จากการใช้ Emerging Technology นะครับ ทาง VMware เองเราก็จะมีบูธนะครับที่ไปโชว์เรื่องของ VMware Technology ไม่ว่าจะเป็นตัว Multi Cloud นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ App Memorization บน Multi Cloud นะครับ รวมถึงสิ่งหนึ่งเองที่เราจะพูดถึงก็คือ Sovereign Cloud ซึ่งในตอนบ่ายเองครับผมก็จะมีsession ที่จะมา นำเสนอแนวคิดที่เราได้เรียนรู้จาก ประเทศต่างๆในโลกนะครับในการที่จะ work กับ Cloud Provider นะครับในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Sovereign Cloud หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำว่า Sovereign Cloud นะครับหรือการที่จะมี Sovereignty ใน Multi Cloud Environment ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเอาแนวคิดหรือ framework ตรงนี้นะครับมาอธิบาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มมีการทำงานร่วมกับ Cloud Provider ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ในการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการของ Cloud เจ้านั้นๆ session ของเราจะอยู่ประมาณ 3 โมงนะครับ ขอบคุณครับ